ครับ สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่านครับ พบกันอีกครั้งนะครับ ช่องสนธิชี้แนะครับ วันนี้วันเสาร์ที่ สิบสาม เดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ ตรงกับวันพระนะครับ ครับ ก็ได้รับข้อมูลตัวเลขจากตาพงคนชอบหวยรัฐบาลนะครับ วันที่ สิบหก กรกฎาคมนี้นะครับ ครับ ก่อนอื่นครับ มาดูคำเตือนก่อนนะครับ ครับคำเตือนนะครับ ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดนะครับ นี่เป็นการคำนวณคาดเดาล่วงหน้าเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ครับ ครับสำหรับสูตรตัวเลขของตาพงนะครับ คนชอบหวยรัฐบาลนะครับ ก็ท่านก็เป็นคนชาวจังหวัดสุรินทร์นะครับ เกิดที่สุรินทร์นะครับ แต่ไปโตอยู่กรุงเทพนะครับ ท่านไปโตอยู่กรุงเทพนะครับ ท่านก็เป็นข้าราชการบำนาญนะครับ เป็นข้าราชการบำนาญสายตำรวจนะครับ ท่านก็เลยเกษียณมาแล้วท่านก็เลยเอาสมองส่วนนี้นะครับ มาคิดมาคำนวณ มาทำสูตรตัวเลขนะครับ เพื่อมาแบ่งปันให้กับ เอฟ ซี ช่องสนธิชี้แนะนะครับ เพื่อจะมีโชคมีชัยครับสำครับครับมาดูกันนะครับว่าท่านให้อะไรกันบ้างนะครับ ตาพงคนชอบหวยรัฐบาลนะครับ บนนะครับท่านให้แปดทับเจ็ดครับ เอ๊ะผิดหยุดครับแปดทับเก้านะครับแปดทับเก้าครับวิ่งสายวิ่งสายรูดนะครับแปดทับเก้านะครับ เด่นสามชุดนะครับ ประกอบไปด้วยหนึ่งเจ็ดวงกลมครับหนึ่งแปดวงกลมครับหนึ่งเก้าวงกลมครับครับสำหรับสำรองครับหกชุดนะครับสำรองหกชุดครับ ประกอบไปด้วยสี่เจ็ดครับสี่แปดสี่เก้าห้าเจ็ดห้าแปดห้าเก้าครับสำหรับกันนะครับกันมีอยู่สามชุดนะครับศูนย์เจ็ดศูนย์แปดเน้นที่ศูนย์เก้านะครับ ตัวกันเน้นที่ศูนย์เก้านะครับ ครับมาดูต่อครับล่างนะครับสามทับห้านะครับสามทับห้าเลขวิ่งสายวิ่งสายรูดนะครับสามทับห้าครับ เน้นที่สองชุดครับ ประกอบไปด้วยสามเจ็ดวงกลมนะครับห้าเจ็ดวงกลมนะครับหกชุดสำรองประกอบไปด้วยสามหกนะครับสามหก สามแปด สามเก้า ห้าหก ห้าแปด ห้าเก้าครับ กันมีอยู่สองชุดครับสี่เจ็ดเน้นที่เจ็ดเก้านะครับครับเน้นที่เจ็ดเก้านะครับ นี่เป็นชุดสูตรล่างของท่านนะครับ รวมไปแล้วครับสูตรคิดสูตรคำนวณของท่านนะครับ บนล่างนะครับ ก็เอาไปเสี่ยงโชคเสี่ยงชัยกันดูนะครับเพื่อจะมีโชคมีลาภท่านเลยส่งมาเข้าประกวดเพื่อมาแบ่งปันให้กับ เอฟ ซี ช่องสนธิชี้แนะนะครับ ที่ผ่านมาท่านก็ ถูกลอตเตอรี่บ่อยนะครับ ถูกท้ายสองตัวสามตัวหน้าสองตัว หลังก็ถูกมาตลอดนะครับท่านไม่เล่นใต้ดินนะครับท่านเล่นแต่ลอตเตอรี่อย่างเดียวนะครับท่านมีโชคทางนี้ครับถูกเข้าตลอดเลยนะครับ ส่วนเลขส่วนลาวพัฒนานะครับจันทร์พุธศุกร์ท่านก็ทำนะครับแม่นรู้สึกว่าจะแม่นมากนะครับ แม่นมาก อาทิตย์หนึ่งถูกสอง ถูกสองครั้งถึงสามครั้งนะครับ ถูกตลอดเลยครับ เลขของตาพงคนชอบหวยนะครับเข้าครับเข้าตลอดท่านมีอะไรก็มาแบ่งปันให้กับ อาจารย์นะครับแต่อาจารย์ก็เล่นไม่เป็นนะครับเล่นไม่เป็น ก็ได้แต่ส่ง ได้แต่คำนวณให้กับ เอฟ ซี นะครับ สำหรับสำหรับ เอฟ ซี ที่ เดินทางไปเที่ยวลาวนะครับจันทร์พุธศุกร์นะครับพัฒนาครับ จันทร์พุธศุกร์ครับมีครับมีให้นะครับสนใจก็ติดต่อ ไอ ดี ไลน์ มาทางนี้ได้นะครับศูนย์ แปด เจ็ด สาม เก้า สอง สอง เจ็ด หนึ่ง เจ็ดครับติดต่อมาได้ครับจันทร์พุธศุกร์ลาวพัฒนานะครับ ครับ ชุดนี้ของตาพงคนชอบหวยรัฐบาลนะครับก็ลองเอาไปเสี่ยงโชคเสี่ยงชัยกันดูนะครับ ก็วันที่สิบหกนี้นะครับสิบหกกรกฎาคมสองพันห้าร้อยสิบเจ็ดนี้ครับ เหลืออีกประมาณสามวันถึงสี่วันนะครับก็จะทราบผลแล้วนะครับ ครับ นี่ครับเป็นสูตรของท่านนะครับ ก็ท่านเอามาแบ่งปันให้กับ เอฟ ซี ทุกท่านเอาไปเสี่ยงโชคเสี่ยงชัยกันดูนะครับเผื่อจะมีโชคครับ ครับ ก็เอาไปเสี่ยงโชคเสี่ยงชัยไปสนับสนุนลอตเตอรี่ รัฐบาลไทยนะครับเป็นแนวทางการเสี่ยงโชคเท่านั้นนะครับ ก็ขอเน้นย้ำว่าดวงชะตาโชคลาภแต่ละคนนั้นไม่เท่ากันนะครับ ไม่เหมือนกันบางคนก็ถูกให้ไปถูกแต่ก็ไม่ถูกลืมบ้างไม่ซื้อบ้างครับมันจะเป็นลักษณะแบบนี้ครับ ก็ให้เอาไป โปรดไปใช้พิจารณญาณในการซื้อ ในการซื้อและในการรับชมไปคัดตัวเลขเอานะครับ ก็ชอบตัวไหนก็จัดไป แต่ว่าตัวไหนเยอะตัวไหนมากก็ไม่ชอบก็ตัดออกก็ได้เพื่อให้มันประหยัดงบ ครับ ก็เล่นน้อยๆไม่ต้องไปเล่นเยอะนะครับ ก็เล่นพอแต่คลายเครียดครับ <laughs> คลายเครียดคลายเหงานะครับลองเสี่ยงดูนะครับ เพราะ ผิดบ้างถูกบ้างก็มันเป็นเรื่องปกตินะครับเพราะ เพราะงวดต่อไปมันก็ยังมีอยู่นะครับมีครับงวดต่อไปก็ยังมีอยู่ครับ <laughs> ผิดงวดนี้งวดหน้าสู้ต่อนะครับอย่าท้อครับอย่าท้อ เอฟ ซี ทุก เอฟ ซี หลายคนมีแต่นักสู้ทั้งนั้นเลยครับไลน์มาบอกอาจารย์อาจารย์สู้ๆอาจารย์สู้ๆ เอฟ ซี สู้อาจารย์ก็ต้องสู้นะครับอาจารย์ก็ไม่ทิ้งครับ ไม่ทิ้ง เอฟ ซี ครับ เอฟ ซี บางคนน้ำใจก็งามดีนะครับ บางครั้งผิดถูกก็โอ้อาจารย์สนับสนุน อาจารย์มาเป็นค่ากระดาษปากกาโอ้ขอบคุณมากๆนะครับสำหรับ เอฟ ซี ที่มีน้ำใจครับ ที่ผิดถูกก็ก็รายงานก็ชี้แจง ก็รายงานมาเล่ามาบอกมาสู่กันฟังครับ ไม่ใช่เงียบไปนะครับ ครับให้ไปถูกผิดไม่ว่ากันนะครับ ส่วนมากจะถูกมากกว่าผิดนะครับที่ผ่านมานะครับ ครับ ก็ตอนนี้ก็ได้ ก็ได้สมาชิกเพิ่มมาอีกคนนะครับ สมาชิก เข้ามาช่วยนะครับก็ตาพงคนชอบหวยรัฐบาลนะครับ ได้เข้ามาสนับสนุนช่อง สนธิชี้แนะนะครับ เพื่อมาแบ่งปัน ความสุข ความมีโชคมีชัย ให้กับ เอฟ ซี ทางช่องนะครับก็